เขาหลักจังหวัดพังงา อีกหนึ่งโซนท่องเที่ยวที่ผู้คนส่วนใหญ่มักจะแวะเวียนกันมาพักผ่อนชาร์จแบตร่างกายกันอยู่บ่อยครั้ง เพราะเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติที่สวยงาม ซึ่งมีที่พักให้เลือกมากมาย วันนี้ชิลไปไหนจึงขอรวบรวม ห้า ที่พักสวยเขาหลักจังหวัดพังงา วิวสวยพักสบายมาฝากกันค่ะ บอกเลยว่าแต่ละสถานที่ดีไซน์สวยงาม แถมยังบรรยากาศดี เติมเต็มความสุขในวันพักผ่อนให้กับทุกคนได้แน่นอน ส่วนจะมีที่ไหนบ้างตามเราไปเช็คอินพร้อมๆกันเลยค่ะ มาพักที่พักสุดหรูริมทะเลเขาหลักกันค่ะ กับ Devasom Khao Lak Beach Resort & Villas รีสอร์ทสุดหรูตั้งอยู่ติดกับหาดคึกคัก มาพร้อมคอนเซปต์อาณาจักรโบราณริมทะเล บนรอยอารยธรรมภาคใต้ ซึ่งมีความสวยงามโดดเด่นในบรรยากาศที่อบอุ่น ที่สำคัญชายหาดที่ติดกับที่พักนั้น หันหน้าเข้าทางทิศตะวันตก เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามอันดับต้นของประเทศ ส่วนรอบข้างรีสอร์ทรายล้อมไปด้วยสวนมะพร้าว และธารน้ำทะเลสาบธรรมชาติเหมาะกับการมาพักผ่อนกายและใจ พร้อมกับกิจกรรมหลากหลาย ใครชอบที่พักหรูหราแต่มีสไตล์ รับรองว่าต้องโดนใจแน่นอนค่ะ เพราะบนพื้นที่กว่า หก ไร่แห่งนี้ ถูกเนรมิตให้เป็นอาคารล้อมเสมือนกำแพงเมือง ที่ต้อนรับแขกผู้มาเยือนสู่อาณาจักรแห่งนี้ ห้องพักที่นี่มีบริการทั้งแบบห้องพักบนอาคาร และวิลล่าเพียง หกสิบเก้า ยูนิต มีให้เลือกถึง ห้า รูปแบบด้วยกัน จุดเด่นคือทุกห้องมองเห็นทะเล มีขนาดกว้างขวาง ตกแต่งอย่างละเมียดละไมใส่ใจในรายละเอียดและผ่อนคลายสบายน่าพักผ่อน รองรับทั้งนักท่องเที่ยวที่แวะมาพักผ่อนคนเดียว มากับคนรักกลุ่มเพื่อนหรือครอบครัวได้เป็นอย่างดีค่ะ มาต่อกันที่ The Sands เขาหลัก by กะตะธานี ที่พักโซนเขาหลักบรรยากาศดี ติดทะเลที่ควรค่าแก่การไปแอบอิงธรรมชาติที่เหมาะแก่การมาพักผ่อนใช้เวลาดีๆ ร่วมกับครอบครัวหรือคนรัก โดยรอบทิศทางของพื้นที่ถูกโอบล้อมด้วยธรรมชาติ รวมไปถึงมีสวนน้ำในตัว เรียกได้ว่าเป็นที่พักที่ตอบโจทย์ทุกครอบครัวอย่างแท้จริง ซึ่งที่นี่เน้นดีไซน์สวยงาม มีอาคารห้องพักให้เลือกถึง สาม โซนด้วยกัน ทั้งโซนสวน โซนทะเล และโซนสวนน้ำ จุดเด่นคือทั้ง สาม โซนก็จะมีสระว่ายน้ำของตัวเอง ไม่ว่าใครจะพักโซนไหนก็สามารถไปเล่นน้ำได้ทุกโซนนั่นเองค่ะ ในส่วนของห้องพักมีถึง เก้า รูปแบบด้วยกัน มีให้เลือกทั้งวิวสวน วิวทะเล รวมไปจนถึงห้องพักสำหรับครอบครัว ทั้งติดสระว่ายน้ำและไม่ติด ที่สำคัญยังมาพร้อม kids club โซน aqua สวนน้ำที่มีอุปกรณ์เครื่องเล่นครบมากๆ ครอบครัวไหนที่มีเด็กเล็กรับรองที่พักแห่งนี้ถูกใจเด็กๆแน่นอนค่ะ ถ้าอยากมาสัมผัสทะเลโซนเขาหลักจังหวัดพังงาแบบเงียบสงบผู้คนไม่พลุกพล่านอยู่แล้วก็ต้องมาเช็คอินที่นี่เลยค่ะ รามาดาเขาหลักรีสอร์ทที่พักสวยติดหาดบางเนียงท่ามกลางบรรยากาศอันแสนรื่นรมเสมือนมีหาดส่วนตัวพร้อมชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามหน้าหาดสำหรับห้องพักของที่นี่มีให้เลือกทั้งหมด ห้า ประเภทมีทั้งห้องพักบนอาคารและบ้านพักแบบวิลล่าภายในตกแต่งได้เรียบหรูมาพร้อมกับบรรยากาศอบอุ่นใครที่มาพักที่นี่ไม่ต้องออกไปเที่ยวไหนก็ยังได้ค่ะเพราะมีสปาคอยบริการผู้เข้าพักในตัวมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ไว้รองรับแขกทุกเพศทุกวัยอีกทั้งยังมีห่วงยางรูปสัตว์น่ารักน่ารักหลากหลายรูปแบบให้เราได้หยิบยืมมาถ่ายรูปสวยๆลงโซเชียลด้วยนะที่พลาดไม่ได้เลยคืออาหารการกินเพราะที่นี่ถือว่าจัดเต็มสุดๆค่ะซึ่งนอกจากจะมีห้องอาหารริมทะเลไว้คอยให้บริการพร้อมเมนูอร่อยๆที่หลากหลายแล้วยังมีตัวเลือก Anytime Anywhere เสิร์ฟอาหารเช้าสำหรับสองท่านที่ไหนเวลาไหนในรีสอร์ทก็ได้ด้วยค่ะบอกเลยว่าดีงามไม่แพ้ที่ไหนๆเลย มาต่อที่ The Waters เขาหลัก โรงแรมสุดเก๋ในเครือกตธานี พร้อมต้อนรับแขกผู้มาเยือนด้วยการตกแต่งที่มีเอกลักษณ์ บรรยากาศสบายเหมือนอยู่บ้านพักตากอากาศของตัวเอง นอกจากการออกแบบที่ทันสมัยแล้ว ยังมาพร้อมคอนเซปต์น้ำคือชีวิต โดยโรงแรมประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นน้ำกว่า สามพัน ตารางเมตร แบ่งเป็นสระว่ายน้ำถึง เจ็ด สระด้วยกัน สีฟ้าสดใสของน้ำสร้างบรรยากาศผ่อนคลายได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ห้องพักของที่นี่แบ่งออกเป็น สอง โซนค่ะ คือ Bay Wing ห้องพักรูปแบบตึก ห้า ชั้น ที่โอบล้อมด้วยสระว่ายน้ำ และ Water Wing ได้รับแรงบันดาลใจจากท้องทะเล สู่ดีไซน์ห้องติดสระน้ำ สำหรับส่วนกลางของโรงแรมก็จัดเต็มมาก นอกจากมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ถึง เจ็ด สระแล้ว ยังมีจุดถ่ายรูปไฮไลท์ และ action zone ที่เพียบพร้อมไปด้วยอุปกรณ์สันทนาการ อาทิโต๊ะพูล มุมทีวี เกมส์ อีกทั้งยังมีห้องฟิตเนสให้ผู้เข้าพักได้เลือกใช้เติมความสุขระหว่างที่พักผ่อนที่นี่อีกด้วยนะ ที่สุดท้ายเราจะมาพักที่โฮเทลการเขาหลัก แม้ว่า location จะไม่ได้อยู่ชิดติดทะเล แต่ด้วยการออกแบบที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ก็ทำให้เราเพลิดเพลินสุดๆค่ะ ที่สำคัญยังคงรักษาบริบทของผู้คนในยุคอดีตได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบตัวอาคารครึ่งปูนครึ่งไม้สีดำเข้มที่สร้างอิงจากบ้านเก่าของกง ที่สำคัญยังต้อนรับผู้มาเยือนทุกคนอย่างอบอุ่น เสมือนมาพักผ่อนบ้านที่ต่างจังหวัดอย่างไรอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ ในส่วนของห้องพักมีทั้งหมดเพียง ยี่สิบ ห้อง มีให้เลือก สาม แบบ แต่ละห้องตกแต่งสวยงาม มีความคลาสสิกแต่ทันสมัย อีกทั้งยังตั้งใจเลือกข้าวของเครื่องใช้มาเป็นอย่างดี ให้ผู้มาพักนอนสบายราวโรงแรม ห้า ดาวเลยค่ะ แถมแต่ละชั้นยังมีป้ายบอกเลขสะท้อนกลิ่นอายวิถีชีวิตชาวบาบา จำลองข้าวของตกแต่งภายในบ้านได้น่ารักน่ามอง นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ส่วนกลางอย่างสระว่ายน้ำขนาดกระทัดรัดที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้เขียวขจีนานาพันธุ์ อีกทั้งยังมีคาเฟ่และร้านอาหารในตัว ซึ่งเขาจะเสิร์ฟเฉพาะอาหารท้องถิ่นแบบดั้งเดิม หากใครไม่ได้เข้าพักก็สามารถมาลิ้มรสอาหารท้องถิ่น ท่ามกลางบรรยากาศแบบตะกั่วป่าแท้ๆได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา